สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่คิดยังไงก็เงินครับ เคยมีคนบอกไหมครับว่าความรักทำให้คนตาบอด แต่ในยุคดิจิทัลนี้ ความรักไม่ได้แค่ทำให้ตาบอดนะครับ แต่มันทำให้กระเป๋าฉีกได้ด้วย และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เหยื่อของเรื่องนี้มักไม่ใช่คนที่ไม่มีความรู้ แต่กลับเป็นหมอ เป็นวิศวกร เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย หรือแม้แต่นักการเงิน วันนี้เราจะมาเปิดซีรีส์พิเศษที่จะพาทุกท่านไปถอดรหัสอาชญากรรม ที่เล่นกับจิตใจมนุษย์ได้โหดร้ายที่สุด นั่นคือ RomanceScam หรือกลลวงรักออนไลน์ ทำไมคนฉลาดฉลาดที่บริหารพอร์ตหุ้นระดับร้อยล้าน หรือคนที่วินิจฉัยโรคยากๆได้ ถึงยอมโอนเงินหมดบัญชีให้กับคนที่ไม่เคยแม้แต่จะเจอหน้ากันจริง ๆ สักครั้ง ลองจินตนาการถึงเสียงแจ้งเตือนข้อความที่ดังขึ้นตอนดึกๆ ในวันที่คุณเหนื่อยล้าจากงานดูสิครับ เสียงติ้งเดียวสั้นๆ นั้น อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะทางการเงินที่ประเมินค่าไม่ได้ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความเหงา แต่มันคือสงครามจิตวิทยาที่ถูกออกแบบมาอย่างแยบยลโดยใช้กลไกสมองของคุณเองเล่นงานตัวคุณ ในตอนแรกนี้ เราต้องมาทำความเข้าใจศัตรูตัวแรกที่ซ่อนอยู่ในใจเราก่อนครับ มันไม่ใช่ความโง่เขลา แต่มันคือความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ที่นักต้มตุ๋นหรือ Scammer รู้จักวิธีกดปุ่มนี้ดีกว่าตัวเราเองเสียอีก คุณเชื่อไหมครับว่าในเชิงเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม มนุษย์เราไม่ได้ตัดสินใจด้วยเหตุผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไป โดยเฉพาะเมื่อมีฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อเราเจอใครสักคนที่ดูสมบูรณ์แบบบนโลกออนไลน์ คนที่ทักมาถูกจังหวะเวลา คนที่ดูเหมือนจะเข้าใจเราไปเสียทุกอย่าง สมองของเราจะหลั่งสารความสุขที่เรียกว่า Dopamine ออกมาทันที ณ วินาทีนั้น สติปัญญาหรือ ไอ คิว ของคุณจะถูกลดบทบาทลง และ อี คิว หรืออารมณ์จะขึ้นมาเป็นคนขับรถแทน นักต้มตุ๋นพวกนี้เขาคือนักการตลาดระดับโลกครับ เขาทำ Market Research มาดีมาก เขาไม่ได้สุ่มทักหาคนมั่วๆ แต่เขามองหา pain point ของลูกค้า ซึ่งในที่นี้คือความโดดเดี่ยว หรือความต้องการการยอมรับ ในโลกการตลาดเรามีคำว่า personalization หรือการนำเสนอสินค้าให้ตรงใจรายบุคคล Scammer ก็ทำแบบนั้นครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบลงทุน เขาจะสร้างโปรไฟล์เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณชอบธรรมะ เขาจะเป็นคนใจบุญสุนทรคนทาน เขาคือกระจกเงาที่สะท้อนภาพในฝันของคุณออกมา และเมื่อคุณเห็นภาพในฝันนั้น สมองของคุณจะลดกำแพงป้องกันลงทันที นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนฉลาดถึงตกเป็นเหยื่อ เพราะคนฉลาดมักจะมั่นใจในวิจารณญาณของตัวเองสูง และเมื่อเขาตัดสินใจเชื่อไปแล้วว่า คนคนนี้คือของจริง เขาจะหาเหตุผลร้อยแปดมาสนับสนุนความคิดนั้น และนั่นนำเราไปสู่กับดักทางจิตวิทยาที่ร้ายกาจที่สุด ที่ทำให้เรามองข้ามสัญญาณอันตรายหรือ red flags ทุกอย่างไป คุณอาจจะกำลังคิดว่า ผมไม่ทางโดนหลอกหรอก ผมดูออก แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความน่ากลัวมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เพราะเมื่อคุณก้าวขาลงไปในหลุมพรางแห่งความสัมพันธ์นี้แล้ว สมองของคุณจะเริ่มทำงานผิดเพี้ยนไป ด้วยกลไกที่เรียกว่า confirmation bias หรืออคติเข้าข้างตัวเอง แล้วเจ้าอคติตัวนี้มันทำงานยังไง ทำไมมันถึงทำให้เรามองเห็นโจรเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวได้ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกลไกนี้กันต่อ ให้คุณได้รู้ทันก่อนที่เงินในบัญชีจะหายไปครับ
เราจะมาเจาะลึกกับคำว่า confirmation bias หรืออคติเข้าข้างตัวเอง คำนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่ไขปริศนาว่าทำไมเหยื่อถึงยังโอนเงินให้ Scammer ทั้งที่เพื่อนเตือนก็แล้ว ข่าวก็ออกโครมคราม แต่เขากลับไม่ฟังใครเลย confirmation bias อธิบายง่ายๆ คือ ภาวะที่สมองของเราเลือกรับข้อมูล เฉพาะสิ่งที่ตรงกับความเชื่อของเรา และปฏิเสธหรือมองข้ามข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อนั้นทิ้งไป ลองนึกภาพเวลาคุณซื้อหุ้นตัวหนึ่งที่คุณชอบมากๆดูสิครับ เวลาคุณอ่านข่าว คุณมักจะมองหาแต่ข่าวดีๆ ที่บอกว่าหุ้นตัวนี้จะขึ้น ส่วนข่าวร้ายหรือบทวิเคราะห์ที่บอกให้ขาย คุณมักจะปัดตก หรือหาเหตุผลมาแย้งว่า นักวิเคราะห์คนนี้ไม่รู้จริงหรอก ในกรณีของ RomanceScam ก็เหมือนกันครับ เมื่อเหยื่อเริ่มมีความรู้สึกดีๆ ให้กับมิจฉาชีพไปแล้ว สมองของเหยื่อได้ปักธงไปแล้วว่าคนคนนี้คือคนดี คนนี้คือรักแท้ พอ Scammer เริ่มมีพิรุธ เช่น ไม่ยอมเปิดกล้องคุยกัน หรือขอให้โอนเงินค่าภาษีของขวัญ แทนที่สมองจะสั่งการว่า เฮ้ย นี่มันแปลกๆนะ confirmation bias จะทำงานทันที โดยการสร้างชุดคำอธิบาย เพื่อปกป้องความเชื่อเดิม เหยื่อจะบอกตัวเองว่า อ๋อ กล้องเขาเสียจริง ๆ แหละ หรือระบบธนาคารต่างประเทศมันยุ่งยากแบบนี้แหละ เห็นไหมครับว่า เหยื่อไม่ได้โง่ แต่เหยื่อกำลังใช้ความฉลาดของตัวเอง สร้างเหตุผลมาหลอกตัวเองซ้ำอีกที เพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ เพราะการยอมรับความจริงว่าตัวเองถูกหลอก มันเจ็บปวดเกินกว่าที่อีโก้ของคนเราจะรับไหว กระบวนการนี้ในทางจิตวิทยาการลงทุน เราเรียกว่าเรากำลังตกหลุมรักหุ้นเน่า เราถือมันไว้ทั้งที่ราคามันร่วงลงทุกวัน เพราะเราไม่อยากยอมรับว่าเราคิดผิด Scammer รู้จุดนี้ดีครับ เขาจึงใช้วิธีที่เรียกว่า love bombing หรือการระดมศาสตร์ความรักคำหวาน การเอาใจใส่ในช่วงแรก เพื่อสร้างฐานความเชื่อที่แน่นหนา จนเมื่อถึงเวลาที่เขาเริ่มขอเงิน คุณจะไม่รู้สึกว่านั่นคือการโกง แต่คุณจะมองว่ามันคือภารกิจที่ต้องฝ่าฟันไปด้วยกัน ลองสังเกตดูนะครับ กลยุทธ์นี้เหมือนกับการตลาดแบบป้ายยาของสินค้าบางอย่าง ที่พยายามบิวอารมณ์เราด้วยรีวิวดีๆ สร้างภาพลักษณ์หรูหรา จนเรามองข้ามสเปคสินค้าจริง ๆ ที่อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น พอเรากดสั่งซื้อไปแล้ว ได้ของไม่ตรงปก เราก็นั้นพยายามหาข้อดีของมันมาปลอบใจตัวเอง แต่ความน่ากลัวของ RomanceScam มันไม่ได้หยุดแค่การหลอกตัวเองครับ เมื่อ confirmation bias ทำงานเต็มที่แล้ว สิ่งที่จะตามมาคือกับดักทางเศรษฐศาสตร์ที่ชื่อว่า SunkCostFallacy หรือกับดักต้นทุนจม เมื่อคุณโอนเงินก้อนแรกไปแล้ว เงินก้อนที่ สอง ที่ สาม จะตามมาง่ายขึ้นมาก ไม่ใช่เพราะคุณรวยล้นฟ้านะครับ แต่เพราะคุณอยากได้เงินก้อนแรกคืน และคุณเชื่อว่าการโอนเพิ่มอีกนิดคือทางออก แล้วไอ้เจ้า SunkCostFallacy หรือต้นทุนจมเนี่ย มันทรงพลังขนาดไหน ทำไมมันถึงทำให้คนหมดตัวภายในเวลาไม่กี่เดือน และที่สำคัญเราจะกู้สติของเรากลับคืนมาได้ยังไง ในวันที่ใจมันถลำลึกไปแล้ว เราจะมาหาคำตอบกันครับ
เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกว่ามาไกลเกินกว่าจะถอยหลังกลับแล้ว ความรู้สึกนั้นแหละครับ คือเชือกเส้นใหญ่ที่มัดเหยื่อไว้กับมิจฉาชีพ ได้แน่นหนายิ่งกว่าความรักเสียอีก ลองจินตนาการถึงสถานการณ์นี้นะครับ คุณโอนเงินไปช่วยแฟนออนไลน์ของคุณแล้ว ห้าหมื่น บาท เป็นค่าธรรมเนียมศุลกากรรับของขวัญ ผ่านไป สอง วัน เขาติดต่อกลับมาด้วยน้ำเสียงร้อนรน บอกว่า ติดปัญหาเพิ่มอีกนิดหน่อย ต้องใช้เงินอีก สองหมื่น บาท ไม่อย่างนั้นของจะถูกยึด และเงิน ห้าหมื่น แรกก็จะสูญเปล่า วินาทีนั้น สมองคุณไม่ได้คิดถึงเงิน สองหมื่น ที่จะเสียเพิ่มหรอกครับ แต่คุณกำลังคิดจะกู้คืนเงิน ห้าหมื่น แรกต่างหาก นี่คือกลไกของ SunkCostFallacy ครับ มนุษย์เราเสียดายต้นทุนที่ลงไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเงิน เวลาหรือความรู้สึก ยิ่งเราลงทุนกับใครไปมากเท่าไหร่ เรายิ่งเลิกกับเขายากเท่านั้น Scammer รู้จุดอ่อนนี้ดี เขาจึงออกแบบการต้มตุ๋นเป็นขั้นบันได เริ่มจากยอดเงินน้อยๆ ให้คุณตายใจ และค่อยๆ ขยับเพดานขึ้น พอคุณรู้ตัวอีกที คุณก็โอนเงินไปเป็นล้าน เพราะคุณหวังแค่ว่า โอนครั้งนี้แหละ จะได้ทุกอย่างคืนมา ในโลกการตลาดและการลงทุน เราเจอกับดักนี้ทุกวันครับ เคยไหมครับ ที่ช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ได้สแตมป์สะสมหรือแต้มแลกของรางวัล คุณยอมซื้อของที่ไม่จำเป็นเพิ่มอีก ห้าร้อย บาท เพียงเพราะเสียดายแต้มที่สะสมมาตั้งเยอะ กลัวมันจะหมดอายุ หรือในตลาดหุ้น นี่คืออาการของการถัวเฉลี่ยขาลง หรือ average down แบบไร้สติ หุ้นยิ่งตก ยิ่งซื้อเพิ่ม เพราะไม่อยากขายขาดทุน อยากจะดึงทุนเฉลี่ยให้ต่ำลง โดยลืมมองพื้นฐานว่า บริษัทนั้นอาจจะกำลังเจ๊งจริง ๆ ก็ได้สำหรับเหยื่อ RomanceScam การยอมรับความจริงณจุดนี้ มันเท่ากับการยอมรับว่า เงินที่โอนไปทั้งหมดคือศูนย์ ซึ่งมันเจ็บปวดเกินไป สมองจึงสั่งให้เสี่ยงดวงต่อไปอีกตา เผื่อว่าจะพลิกเกมได้ แต่หารู้ไม่ว่าในเกมของนักต้มตุ๋นเจ้ามือชนะเสมอครับ
แต่แค่อาศัยความเสียดายอย่างเดียว อาจจะยังไม่พอที่จะกระตุ้นให้เหยื่อโอนเงินก้อนใหญ่ได้ทันที Scammer จึงต้องงัดไม้ตายอีกอย่างออกมาใช้ นั่นคือการเล่นกับเวลาและความกลัว จิตวิทยาข้อนี้แหละครับ ที่ทำให้คนฉลาด สติหลุด จนมือนิ้วสั่นกดโอนเงินแทบไม่ทัน มันคืออะไร และทำไมมันถึงปิดการทำงานของสมองส่วนเหตุผลได้ชะงัดนัก เรากำลังเดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์ของกระบวนการหลอกลวง ถ้า SunkCostFallacy ในตอนที่แล้วคือโซ่ตรวนที่ล่ามคุณไว้ สิ่งที่เราจะคุยกันในตอนนี้คือ แส้ที่เฆี่ยนตีให้คุณต้องวิ่งเต้นโอนเงิน นั่นคือหลักการทางจิตวิทยาที่เรียกว่า scarcity and urgency หรือความขาดแคลนและความเร่งด่วนครับ สังเกตไหมครับว่าในบทสนทนาของแก๊ง RomanceScam มักจะมีเรื่องด่วนเสมอ ที่รัก ผมป่วยหนักต้องผ่าตัดด่วนภายใน สอง ชั่วโมง บัญชีธุรกิจผมถูกอายัด ต้องใช้เงินปลดล็อกภายในวันนี้ ไม่งั้นสัญญาพันล้านจะถูกยกเลิก ทำไมต้องด่วน ทำไมรอพรุ่งนี้ไม่ได้ คำตอบทางวิทยาศาสตร์สมองคือ เมื่อมนุษย์เผชิญกับความเร่งด่วน หรือสภาวะวิกฤต สมองส่วนที่ทำหน้าที่คิดวิเคราะห์ด้วยเหตุผล หรือ prefrontal cortex จะทำงานช้าลง แล้วส่งไม้ต่อให้สมองส่วนสัญชาตญาณหรือ amygdala เข้ามาควบคุมแทนครับ ภาวะนี้เรียกว่า amygdala hijack หรือการถูกอารมณ์ปล้นการทำงานของสมอง คุณจะเกิดความตื่นตระหนกกลัวการสูญเสีย และตัดสินใจโดยปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติ คือรีบแก้ปัญหาให้จบๆไป Scammer สร้างสถานการณ์บีบคั้น เพื่อไม่ให้คุณมีเวลาเอ๊ะ หรือมีเวลาไปปรึกษาใคร เขาต้องการให้คุณโฟกัส แค่ที่หน้าจอมือถือ และตัวเลขบัญชีที่เขาส่งมาเท่านั้น คุ้นคุ้นไหมครับ เทคนิคนี้ไม่ได้มีแค่ในวงการต้มตุ๋น แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซใช้กับเราตลอดเวลา Flash Sale เหลือเวลาอีก สิบ นาที เหลือห้องพักแค่ สอง ห้องสุดท้าย ตัวเลขเวลานับถอยหลังสีแดง ๆ บนหน้าเว็บ สิ่งเหล่านี้กระตุ้น FOMO หรือ Fear of Missing Out ทำให้เรารีบกดซื้อของที่เราไม่ได้อยากได้จริง ๆ เพียงเพราะกลัวจะพลาดโอกาส หรือในการลงทุน อาการ Panic Buy เวลาเห็นหุ้นวิ่งเขียวๆ แล้วมีข่าวลือว่าเจ้ากำลังเข้ารีบตามน้ำด่วน หรือ Panic Sell เวลาเห็นกราฟดิ่งเหว ทั้งหมดนี้คือผลของความเร่งด่วน ที่ทำให้เราใช้อารมณ์เหนือเหตุผล จนนำไปสู่การขาดทุนย่อยยับ ดังนั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่มีใคร ไม่ว่าคนรักออนไลน์ หรือแม้แต่โฆษณาบีบให้คุณตัดสินใจเรื่องเงิน ภายในเวลาจำกัด ให้รู้ไว้เลยครับว่า นั่นคือสัญญาณอันตรายระดับสีแดง จงหยุด หายใจเข้าลึกๆ และถอยออกมาตั้งหลัก แต่เกมของ RomanceScam ยังไม่จบแค่นี้ครับ นอกจากการขู่ให้กลัวและการบีบด้วยเวลาแล้ว ยังมีอีกหนึ่งกลไกจิตวิทยาที่นุ่มนวลกว่า แนบเนียนกว่า แต่ผูกมัดใจเหยื่อได้ลึกซึ้งยิ่งนัก มันคือกลยุทธ์การให้ก่อนเพื่อเอาทีหลัง หรือ reciprocity ทำไมของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ถึงนำไปสู่การสูญเสียเงินก้อนโตได้ เราจะมาแกะรอยกลไกนี้กันต่อครับ คุณเคยได้ยินคำพูดที่ว่าของฟรีไม่มีในโลกไหมครับ ในทางจิตวิทยาและเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม กฎข้อนี้ทำงานได้อย่างทรงพลัง ผ่านสิ่งที่เรียกว่า reciprocity หรือกฎแห่งการตอบแทนครับ มิจฉาชีพที่ฉลาดจะไม่เริ่มเกมด้วยการขอครับ แต่เขาจะเริ่มด้วยการให้ก่อน มีหลายเคสมากครับที่ Scammer ส่งดอกไม้ช่อโตมาให้เหยื่อถึงออฟฟิศ หรือบางรายถึงขั้นโอนเงินเล็กๆ น้อยๆ มาให้เหยื่อก่อน อ้างว่าเป็นค่าขนม หรือโชว์ป๋าเลี้ยงข้าวผ่าน Delivery การกระทำแบบนี้ไม่ได้แค่ทำให้เขาดูรวยหรือดูใจดีนะครับ แต่มันกำลังวางระเบิดเวลาทางจิตวิทยาไว้ในใจคุณ เมื่อมนุษย์เราได้รับอะไรบางอย่างจากใครบางคน สมองส่วนลึกของเราจะสร้างความรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ หรือความเกรงใจขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เราจะรู้สึกอึดอัดถ้าเราไม่ได้ตอบแทนอะไรกลับไป พอวันหนึ่งที่ Scammer เอ่ยปากขอความช่วยเหลือบ้าง เช่น ขอยืมบัญชีโอนเงินหน่อย หรือช่วยออกค่าธรรมเนียมให้หน่อย ความรู้สึกเกรงใจจากกฎ reciprocity นี้ จะทำให้คุณปฏิเสธคำขอของเขาได้ยากมาก เพราะคุณไม่อยากเป็นคนแล้งน้ำใจในสายตาเขา ในโลกธุรกิจเราโดนตกไปวิธีนี้บ่อยมากครับ เรานึกถึงพนักงานที่ยื่นชิมอาหารฟรีในซูเปอร์มาร์เก็ตดูสิครับ พอเรารับมาทานแล้วพนักงานยิ้มแย้มคุยดี หลายครั้งเราก็หยิบสินค้านั้นลงตะกร้า ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ เพราะความเกรงใจ หรือในโลกออนไลน์ การแจกอีบุ๊กฟรี การให้ทดลองใช้ฟรี เจ็ด วัน ทั้งหมดนี้คือการหย่อนเบ็ด เพื่อให้คุณรู้สึกได้รับ และพร้อมที่จะจ่ายคืนในภายหลัง ในโลกการลงทุนเองก็มีครับ พวกกลุ่มไลน์ที่แจกหุ้นเด็ดฟรีในช่วงแรก พอคุณได้กำไรตามเขา คุณจะเริ่มศรัทธา เริ่มเกรงใจ และเมื่อเขาชวนเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่ต้องเสียเงินแพงๆ หรือชวนไปลงทุนในแพลตฟอร์มแปลกๆ คุณก็จะตามเขาไป เพราะความเชื่อใจที่ถูกสร้างขึ้นจากการให้ก่อนนี่แหละครับ แต่ความสัมพันธ์แบบ RomanceScam มันซับซ้อนกว่านั้นครับ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มรู้ทัน หรือเริ่มตั้งคำถามกับหนี้บุญคุณเหล่านี้ มิจฉาชีพจะเปลี่ยนโหมดทันที จากพ่อพระใจดี จะกลายเป็นเหยื่อผู้ถูกกระทำ และนี่จะนำเราไปสู่เทคนิคทางจิตวิทยาที่ปั่นป่วนที่สุด ที่เรียกว่า Gaslighting มันทำงานยังไง แล้วทำไมคนฉลาดถึงยอมจำนนต่อวิธีสกปรกนี้ ไปหาคำตอบกันครับ ถ้า reciprocity คือการผูกมัดด้วยบุญคุณ สิ่งที่เราจะคุยกันตอนนี้คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ที่เรียกว่า Gaslighting และ authority bias ครับ เมื่อเหยื่อเริ่มลังเลหรือถามซอกแซกเรื่องการโอนเงิน สิ่งที่ Scammer ทำไม่ใช่การหนีครับ แต่เป็นการโกรธกลับ เขาจะพูดประโยคทำนองว่า ผมพยายามทำทุกอย่างเพื่ออนาคตของเรา แต่คุณกลับไม่ไว้ใจผมเลยเหรอ คุณนี่มันคิดลบเกินไปแล้วนะ ผมเป็นถึงนายแพทย์วิศวกรระดับโลกนะ ผมจะโกงเงินคุณแค่นี้ไปทำไม นี่คือการทำ Gaslighting ครับ คือการปั่นหัวให้เหยื่อรู้สึกว่า ความสงสัยของตัวเองเป็นสิ่งที่ผิด เป็นเรื่องงี่เง่า หรือเป็นเพราะเราหวาดระแวงไปเอง สุดท้ายเหยื่อจะเริ่มโทษตัวเองครับว่าเราไม่ควรไปสงสัยเขาเลย และเพื่อเป็นการไถ่โทษก็เลยโอนเงินให้เขาไปซะ เพื่อพิสูจน์ความรักและความไว้ใจ นอกจากนี้เขายังใช้ authority bias หรืออคติเชื่อถือผู้มีอำนาจมาเสริมทัพด้วยครับ สังเกตไหมว่าโปรไฟล์ Scammer มักจะเป็นอาชีพที่ดูน่าเชื่อถือสูงๆ เช่น แพทย์ทหาร วิศวกรขุดเจาะน้ำมัน หรือนักการทูต แถมบางทียังมีตัวละครเสริม เช่น ทนายความปลอม นายธนาคารปลอม ส่งอีเมลหรือโทรหาคุณด้วยภาษาที่เป็นทางการ มีตราประทับ มีเอกสารราชการที่ทำจาก Photoshop หรือ เอ ไอ มา สมองของเราถูกฝึกมาให้เชื่อฟังผู้เชี่ยวชาญครับ พอเห็นเอกสารตราครุฑหรือเห็นอีเมลจากธนาคาร เรามักจะหยุดสงสัยและทำตามคำสั่ง เหมือนกับเวลาเราเห็นนักวิเคราะห์ใส่สูทออกทีวีเชียร์หุ้น เราก็มักจะเชื่อเขามากกว่าการวิเคราะห์ของตัวเอง หรือเวลาเราเห็นโฆษณาที่มีดารา หรือหมอมายืนยัน เราก็พร้อมจะควักเงินจ่ายง่ายขึ้น ในโลกการลงทุนนี่คือสาเหตุที่คนจำนวนมาก ติดดอยหุ้นตามเซียน หรือถูกหลอกในแชร์ลูกโซ่ที่มีคนมียศมีตำแหน่งเป็นแม่ข่าย เราวางใจในเปลือกของความเป็นผู้เชี่ยวชาญ จนลืมตรวจสอบไส้ในของข้อเท็จจริง มาถึงตรงนี้ หลายท่านคงเริ่มเห็นภาพแล้วว่า RomanceScam ไม่ใช่แค่เรื่องรักๆ ใคร่ๆ แต่มันคือการโจมตีจุดอ่อนทางจิตวิทยาอย่างเป็นระบบ แล้วเราจะหลุดพ้นจากวงจรนรกนี้ได้อย่างไร ในเมื่อใจก็รัก เงินก็เสียไปเยอะ แถมยังโดนปั่นหัวจนสับสนไปหมด เราจะมาดูวิธีรู้สติ และเครื่องมือทางความคิด ที่จะช่วยให้คุณตัดวงจรนี้ได้ ก่อนที่จะสายเกินแก้ เราคุยกันมากับสารพัดกลลวงจิตวิทยาที่มิจฉาชีพใช้เล่นงานเรา คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะรอดจากมันได้ยังไง ในเมื่อศัตรูเล่นกับความรักและความโลภซึ่งเป็นจุดอ่อนที่สุดของมนุษย์ คำตอบไม่ได้อยู่ที่แอปพลิเคชันป้องกันไวรัสครับ แต่อยู่ที่การดึงสติให้เปลี่ยนจาก hot state หรือสภาวะที่ใช้อารมณ์ร้อนรน กลับมาสู่ cold state หรือสภาวะที่ใช้เหตุผลให้ได้ เครื่องมือแรกที่ผมอยากให้ทุกคนพกติดตัวไว้เสมอคือ กฎที่เรียกว่า twenty-four hour cooling off หรือกฎการแช่แข็ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แม้ว่าเรื่องนั้นจะด่วนแค่ไหน คอขาดบาดตายยังไง หรือข้อเสนอจะดีแค่ไหน ถ้ามีการขอเงินเกิดขึ้น ให้คุณตั้งกฎเหล็กกับตัวเองเลยว่า ฉันจะไม่โอนทันที แต่จะรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วงเวลานี้แหละครับที่ความพลุ่งพล่านของสาร Dopamine และความกลัวจะเริ่มจางลง และสมองส่วนเหตุผลจะเริ่มกลับมาทำงาน ลองใช้กฎนี้กับการช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยก็ได้นะครับ เจอของลดราคาอยากได้มาก ให้ใส่ตะกร้าทิ้งไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่ ร้อยละ แปดสิบ คุณจะไม่ซื้อมันครับ กับ RomanceScam ก็เหมือนกัน พอผ่านไปหนึ่งวัน คุณอาจจะเริ่มเห็นพิรุธบางอย่าง ที่คุณมองข้ามไปบ้าง เครื่องมือที่ สอง คือ the devil's advocate หรือการหาคนมาเห็นต่าง อย่างที่ผมบอกไปเรื่อง confirmation bias ว่าเรามักจะเข้าข้างตัวเอง ดังนั้นเราต้องหาบุคคลที่ สาม ครับ จะเป็นเพื่อนสนิทพี่น้องหรือใครก็ได้ เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังแบบตรงไปตรงมา คนนอกที่ไม่มีความรักมาบังตา เขาจะเห็นสัญญาณอันตรายหรือ red flags ได้ชัดเจนกว่าคุณมาก และในยุคนี้เรามีเทคโนโลยีที่ช่วยตรวจสอบได้ง่ายมากครับ รูปโปรไฟล์สุดหล่อสุดสวยที่เขาส่งมา ลองเอามันไปเข้า Google Reverse Image Search ดูสิครับ บ่อยครั้งคุณจะพบว่านั่นคือรูปของดาราเกาหลี นายแบบจากอิตาลีหรืออินฟลูเอนเซอร์ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เลย แค่คลิกเดียวความจริงก็ปรากฏแล้วครับ การรู้ทันกลไกเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าเราต้องมองโลกในแง่ร้าย จนไม่ไว้ใจใครนะครับ แต่ในโลกการเงินความเอะใจคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด แต่ว่าแค่เทคนิคอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ถ้า mindset หรือรากฐานความคิดของเรายังไม่แข็งแรง ในตอนท้ายผมจะขมวดปมทุกอย่าง เพื่อให้คุณเดินออกจากซีรีส์นี้ไป พร้อมกับภูมิคุ้มกันระดับสูงสุดครับ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของซีรีส์ RomanceScam กลลวงรักออนไลน์กับช่องคิดยังไงก็เงินครับ ตลอดทั้งซีรีส์เราได้เห็นแล้วว่ามิจฉาชีพไม่ได้ใช้เวทมนต์คาถาอะไรเลย เขาแค่ใช้จิตวิทยาพื้นฐานของมนุษย์เรานี่แหละ เขาใช้ความเหงาเพื่อเปิดประตูใจ ใช้ confirmation bias ให้เราหลอกตัวเอง ใช้ SunkCostFallacy ให้เราเสียดายเงินที่เสียไป ใช้ความเร่งด่วนปิดกั้นสติ และใช้ Gaslighting ปั่นหัวให้เรายอมจำนน บทเรียนราคาแพงที่สุดจากเรื่องนี้ไม่ใช่จำนวนเงินที่เหยื่อเสียไปครับ แต่มันคือการเตือนสติว่าอารมณ์คือศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในความสัมพันธ์ หรือการลงทุนในตลาดหุ้น ผมอยากฝากข้อคิดสุดท้ายหรือ actionable takeaway ที่คุณเอาไปใช้ได้ตั้งแต่วินาทีนี้ คือหลักการ S T O P ครับ S Stop หยุดทันทีที่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง T Think คิดวิเคราะห์ด้วยเหตุผล ตัดความสงสาร ตัดความโลภออกไป O Observe สังเกตพฤติกรรม ตรวจสอบข้อมูล ย้อนดูรูปภาพ P Plan วางแผนรับมือ ปรึกษาคนรอบข้าง หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ จำไว้นะครับ ความรักที่ดีไม่ควรทำให้คุณต้องแอบโอนเงิน ความรักที่ดีจะไม่เรียกร้องให้คุณทำลายความมั่นคงทางการเงินของตัวเอง และโอกาสการลงทุนที่ดีจะต้องตรวจสอบที่มาที่ไปได้เสมอ ในโลกดิจิทัลที่ใครจะเป็นอะไรก็ได้ การมี financial literacy หรือความฉลาดทางการเงิน ควบคู่ไปกับ emotional intelligence หรือความฉลาดทางอารมณ์ คือวัคซีนเดียวที่จะป้องกันคุณจากเชื้อโรคร้ายเหล่านี้ได้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางถอดรหัสจิตวิทยากับเราในซีรีส์นี้ครับ ถ้าคุณคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ผมขอให้คุณช่วยแชร์มันออกไปให้กับคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณเป็นห่วง เพราะการแชร์ของคุณอาจจะช่วยรักษาเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของใครบางคนก็ไว้ได้ และถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ที่จะช่วยให้คุณ รู้ทันเงิน รู้ทันคน และรู้ทันใจตัวเองแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องคิดยังไงก็เงินเอาไว้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอให้ทุกท่านมีความรักที่สดใส และมีสติทางการเงินที่แข็งแรง สวัสดีครับ